ปู๋จาโถมนาคุณแก่ป้อแม่เจ้า ก้าได้หลอมหล่อเบาหม้อแป๋งมา เพราะกั๋วพญาอันเป๋นโตสาม และกั๋นเวรอันป้อแม่เกณฑ์จึงได้ เหตุนั้นจึงได้ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมมายังมัทธุปุพพาราชา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนมาสักเตียนตั้งไว้เหนือขัน หื้อเป๋นต๋ามจารีต ย่อมเป๋นเครื่องประณีตนานา มีตังวัตถาเสื้อผ้าสุขสอนมาแต่งเป๋นบริภัณฑ์ ต๋ามปิต๋ามารดาหากสร้างมีสะพรั่งมากนานา มีตังโภชนากล้วยอ้อยลูกใหญ่น้อยกิ๋นหวาน มีตังเป้าต๋านหวานส้ม มีตังข้าวต้มขนมสัพพะอาหาร มีสะพรั่งแป๋งแต้มเต็มขัน มีบัวอันควรเยียงงามเป๋นเครื่องซองของปู๋จาถวายไปหาป้อแม่
อันนั้นถ่ายทอดสด อันนี้วิดีโอ
จุ่งแผ่เมตตากรุณาภายของยังวัตถุของก่อถวายปู๋จา ขอผู้ข้าได้หายจากโรคาพยาธิเปียธิจุ่งกราดกับหาย สัพพะอันตรายทุกสิ่งจุ่งดับเมื่อนี้กราไปตั้งแต่กาละวันนี้ยามนี้ไปเป็นนาขอให้ผู้ข้าได้อยู่สุขสวัสดีสมบัติ
อันนี้เขาเรียกขัน
ก็ขอเงินทานนั้นมีในตนเป๋นต้นว่า สัทธาธนัง หิริธนัง โอตตัปปะธนัง จาคะธนัง ปัญญาธนัง จุ่งจะกำมีแก่นางสาววันทิตา
เอานี่ออกกำ
ภักดี อินแก้ว และนางสาวเกศกนัญญา
ถุงเนี่ยเอาออก มันบ่งาม
เจ้าเสือเจ้าพา
เอาออกแล้วเอาวาง
เงินทองอันมีนอกปัญญาคือว่าปัญจา
วางเลย วางนี่ตัววางเลย
มหิงสาตาสาตาสีสุรปัตตาสุสันตนา อธิปติปริวารัญญะธัญญะธัญญา งัวควายช้างม้าข้าคนมนตรีสรีสัมปติหื้อไหลหลั่งถังมาเป๋นหลังพระตาแม่น้ำไหลหลั่งล้ำแผ่นของ ผากฏตกเสือตกสองนากองตาทุกภวชาติไปใจ๋ใจ๋ ความอดไร้นั่นก็อย่าหื้อฮ้อนมี ขอหื้อเป๋นดีพร้อมทุกสิ่ง จ๊างม้ามีงัวควาย ขอมีเงินคำหลายกองโกด ขอป้อแม่จุ่งโปรดเมตตาต๋ามปิต๋ามารดาหากสั่งกั๋นสั่งแล้ว จุ่งหื้อขนหาแก้ว จุ่งตกลงมาหื้อปุตติ